หรือพยายามหลีกหนีหลักแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันก็เริ่มไปจนหาหลักจับไม่ได้นะครับว่าท่านจะเอาอะไรแน่ ดังนั้นของผมตรงๆง่ายๆครับท่านผู้ชมครับผมยังเห็นว่า ให้ประชาชนเข้าคูหากาบัตร2ใบ เลือกคะแนนเขต เขตไหนใครชนะก็เป็นผู้แทน แล้วก็เลือกคะแนนบัญชีรายชื่อทุกคะแนนก็ถูกเก็บเอาไปนับเป็นสัดส่วนของพรรคนั้นๆนั่นแหละครับเหมาะสมที่สุดแล้ว ส่วนที่คุณมีชัยบอกว่ายืนยันว่าใครจะได้เป็นสสต้องเอาชนะคะแนนโหวตโนให้ได้อันนี้ผมไม่ขัดข้องนะครับ ก็เห็นว่าเป็นเหตุเป็นผลอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ไอ้คะแนนโหวตโนที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นการโหวตโนที่เกิดขึ้นจากมีการจงใจบอยคอตการเลือกตั้ง แล้วไปแกล้งเขาในเขตอิทธิพลของพรรคที่บอยคอต เพื่อให้คะแนนโหวตโนเนี่ยมันชนะคะแนนของผู้สมัครพรรคที่เขาลงแข่งขัน แล้วมันมาเป็นปัญหาเกิดทางตันทางการเมืองไอ้นี่เนี่ยนะครับเป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งเมื่อปี 49 ไงครับ ที่พรรคฝ่ายค้านนำโดยประชาธิปัตย์เวลานั้นเนี่ยชวนกันบอยคอตนะ คือคนเป็นสสเนี่ย ต้องมีคะแนนชนะโหวตโนเนี่ย ผมรับได้นะครับ ที่คุณมีชัยพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมค้านทั้งหมดค้านทุกมุมไม่ใช่ แต่ว่ามันต้องมีกฎหมาย มันต้องมีมาตรการกำหนดให้ชัดนะครับว่า ถ้ามันมีใครจงใจ ที่จะขัดขวางการเลือกตั้งหรือทำให้การเลือกตั้งเกิดความเสียหายติดล็อกรัฐธรรมนูญ โดยแกล้งว่าทำให้โหวตโนมันสูงกว่าอันเนี้ย จะดูกันยังไงจะชี้ให้ชัดกันยังไง คือจริงๆรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ มันต้องเขียนหลักใหญ่เรื่องกว้างๆแต่ความที่ว่า สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีคนหาช่องว่างในรัฐธรรมนูญเนี่ย สร้างสถานการณ์ให้เกิดวิกฤตทางการเมืองได้มากมายหลายแบบเหลือเกินนะครับ ป้องปิดยังไงก็ระวังกันไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันมาหลายทิศหลายทาง หนักเข้าเอาถึงขั้นว่าในรัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องให้มันก็จะเอาอะครับ ทึกทักดึงดันเอาว่านี่แหละรัฐธรรมนูญเขียนอย่างเงี้ยไปได้ เรื่องนายกมาตรา 7นั่นยังไงครับท่านผู้ชมครับ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นหลักคิดเนี่ย ผมไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเรื่องแนวทางปฏิบัติแนวทางในการบัญญัติกฎหมายอาจจะเป็นกฎหมายลูกนะครับอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่จะต้องออกมาตามหลังรัฐธรรมนูญเนี่ยอันเนี้ย มันควรต้องมี คุณมีชัย ก็คงจะให้สัมภาษณ์ เรื่องพวกนี้ต่อไปเรื่อยๆผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะแล้วเราก็มีโอกาสก็จะหยิบยกมาสนทนาต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปรีบไปร้อนมากแล้วครับเพราะว่ากรอบเวลาเขาก็มีของเขาอยู่ แล้วก็มันจะเห็นชัดขึ้นเองชัดขึ้นเองในที่สุดอะ อย่างน้อยนะครับถ้าหากว่าแม่น้ำห้าสายโดยเฉพาะกรทเนี่ย รับงานมาแล้วจะเอาแบบนี้จริงๆเนี่ย ด่านสุดท้ายก็คือประชาชนในขั้นตอนการลงประชามติครับ แต่ว่าคนที่เขาขานรับ แนวคิดของคุณมีชัยก็มีนะครับนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์350 150นี่เขาบอกเขาเอาเขาเห็นด้วยซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่ขัดข้องนะครับ ส่วน วิธีการนับคะแนนเนี่ย ทางคุณนิพิษนะครับของพรรคประชาธิปัตย์นี่แกก็บอกว่ายังมีบางฝ่ายเห็นต่างอยู่นะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นว่ากรทมาถูกทางแล้ว ในการวางกติกาการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองของระบบเลือกตั้ง นี่ เริ่มออกอาการแปลกๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนกว่าๆเนี่ย ผมเคยสะกิดให้ดูนะครับ ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เที่ยวนี้เนี่ยนะฮะ ให้ดูท่าทีพรรคประชาธิปัตย์ดีๆนะครับ ฉบับคุณบวรศักดิ์เนี่ยประชาธิปัตย์ออกตัวค่อนข้างชัดล่ะ ว่าไม่เห็นด้วยไม่รับ แม้ว่าจะไม่มีการ พูดออกมาเป็นมติในนามพรรคอย่างเป็นทางการ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะฮะ อย่าประมาทนะครับ คลุกคลิกไปคลุกคลิกมาเนี่ย เผลอๆเขารับเอาดื้อๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่ากติกาเนี่ย มันเปิดพื้นที่ความหวังให้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม หนังเรื่องนี้เนี่ย แม้ว่าจะต้องนั่งดูยาวหน่อยเนี่ย แต่มันเห็นชัดหมดครับ ไม่ใช่เห็นแค่หน้าตาพระเอกนางเอกผู้ร้ายตัวโกงตัวตลกไม่ใช่นะครับมันเห็นถึงไส้ติ่งนู่น ว่าใครคิดอะไรใครเดินแบบไหนอย่างไรเนี่ย บางทีมันก็คุ้มนะครับ สำหรับการนั่งชมและรอคอย ทีนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับพลางรับพลางถอย อยู่ในเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็ไปเจอข่าวชิ้นหนึ่งนะครับแม่มันน่าคิดจริงๆเหมือนกันว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเผลอๆอาจจะโดดรับเลยอยากให้มีการเลือกตั้งวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามีข่าววันนี้ครับไทยรัฐออนไลน์เขารายงาน บอกว่าเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับมีคณะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ นำโดยนายอัศวินวิภูสิริ นายถวิลไพรสนนายเทพไทยเสนพงษ์และนางรัตศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์ เดินทางไปสังเกตการการหาเสียงเลือกตั้งของพม่า ระหว่างพรรค NLD ของนางองซานซูจี แล้วก็พรรครัฐบาลของนายพลตานช่วย ก็เดินทางไปสังเกตการก็เข้าใจว่าบรรยากาศการรณรงค์หาเสียงมั้งครับ แต่ไอ้เรื่องการสังเกตการเลือกตั้งเนี่ย สื่อเขาดันไม่หยิบมาเป็นข่าวใหญ่ฮะสิ่งที่เขาหยิบมาเป็นประเด็นก็คือว่า หลังจากไปดูการเลือกตั้งแล้วนะครับดูการรณรงค์หาเสียงเนี่ยนะฮะ ทางคณะก็ได้เดินทางไปให้หมอดูชื่อดังของพม่าคือหมอดูอีทีเนี่ย ตรวจดวงชะตา โดยคุณศรีสมรเนี่ยนะฮะสอบถามเรื่องส่วนตัว แล้วก็คำถามสุดท้ายซึ่งเป็นคำถามที่3นี่ข่าวเขารายงานว่าไปดูหมอดูอีทีนี่หมอดูอีทีนี่แก พูดไม่ได้ ถ่ายทอดด้วยการเขียนหรือสื่อสารสั้นๆแล้วก็มีญาติเนี่ยคอยแปลให้อีกทีหนึ่ง นะครับ มีกฎเกณฑ์เช่นห้ามบันทึกภาพระหว่างดู นี่เป็นหลักการปฏิบัติเลยแล้วก็วันหนึ่งหมอดูอีทีรับดูได้เพียง5คนเท่านั้นนะครับเขาบอกว่ารับไม่มากไปกว่านี้ ทีนี้คุณศรีสมรไปถึงก็ต้องทำตามกติกาเพราะหมอเขาดู3ข้อ2ข้อแรกคงถามเรื่องส่วนตัวข้อที่3นี่ถามเรื่องสำคัญเลยครับท่านผู้ชม คือถามว่า ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ท่านผู้ชมใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักเลยใช่ไหมครับคงจะตื่นเต้น เพราะว่าถ้าคสช.ครบรถแมพหรือไม่ครบก็ตามนายกคนต่อไปเป็นใคร ผมเนี่ยเคารพในทุกศาสตร์ทุกวิชานะครับ ไม่มีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่นอะไรใดๆทั้งสิ้นอันนี้ต้องพูดกันให้ชัด แต่ว่าข่าวเขาลงบอกว่าหมอดูอีทีได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแปลเป็นภาษาไทยว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งในปี 2016 คือปีหน้านี่แหละครับท่านผู้ชมมันอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ยเคลิ้มแล้วครับทีนี้ครับ เพราะว่าปี 2016 นี่คือปีหน้าแล้วนะครับ อภิสิทธิ์กำลังจะมาครับ ทีนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าคณะที่เขาไปเนี่ย ไอ้วาระหลักนี่คือไปสังเกตบรรยากาศการเลือกตั้ง หรือไปดูหมอให้คุณอภิสิทธิ์แน่นะครับ แต่ว่าเมื่อมันมีรายงานข่าวมาขนาดนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมจับตาดูคุณอภิสิทธิ์หลังจากวันนี้ให้ดีนะครับ สีหน้าแววตาจะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเหมือนกินยาสตรีเบลโล หรือว่า วิธีการในการแสดงออกซึ่งความคิดความเห็นเนี่ย มันอาจจะมีอะไรน่าสนใจอยู่บ้างหรือไม่เอ้าท่านก็ต้องติดตามดูนี่ผมก็ไม่ได้ว่า จะไปเบียดบังอะไรพรรคประชาธิปัตย์เขานะครับนี่หัวหน้าอภิสิทธิ์มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นนายกปีหน้าผมก็มารายงานให้ทราบไงฮะ กองเชียร์จะได้คลึกครื้น แต่ว่า ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าเลือกตั้งปีโน้นนะครับ ปี 2560 คือปี 2017 นะ ทีนี้คุณอภิสิทธิ์จะมาเป็นนายกสักปีหน้าแล้วนี่ ก็ไม่ทราบว่า สถานการณ์การเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ แต่ก็เอาละครับท่านผู้ชมครับเล่าสู่กันฟัง มันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้นละ ผมไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ ผมเพิ่งไปเห็นนะฮะปรากฏว่ามันมีข่าว ของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่มีเจตนาจะไปทะเลาะไปวิวาทะอะไรด้วย ผมให้ท่านนายกลุยกับสื่ออย่างเดียวเนี่ยผมก็สนุกแล้ว แต่ว่าก็ต้องพูดชื่อสำนักข่าวกันหน่อยฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะงง คือสำนักข่าวหนังสือพิมพ์แนวหน้า เมื่อ2 วันเนี่ยนะครับบังเอิญว่าผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้า ก็ไปลงข่าวในทำนองว่า โอ้โห หลังจากวันที่1พฤศจิกายนนะครับมีปรากฏการณ์คนใส่เสื้อแดงแล้วก็ทางฝ่ายของนปช.โดยเฉพาะคุณจตุพรพรหมพันธ์ฐานะประธานนปช.ก็แสดงความไม่เห็นด้วยแต่ว่านายกทักษิณก็ออกมาใส่เสื้อแดงนี่ก็แสดงว่าเกิดความ ขัดแย้งเกิดความบาดหมางกันอย่างรุนแรงแล้วก็ในที่สุดนี่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนประธานนปช.คนเสื้อแดงจากนายจตุพรเป็นนายณัฐวุฒิไปอย่างโน้นอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยไปเลยนะครับในหนังสือพิมพ์แนวหน้า คือผมก็ อ่านนี่ผมก็ขำนะฮะ แต่นึกอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็เอามาพูดกับท่านผู้ชมเสียบ้างก็ดีนะครับว่า คือองค์กรแบบนปช.เนี่ยเราก็ไม่ได้เคยนึกว่าเรายิ่งใหญ่อะไรนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่กันแบบการเป็นผู้บังคับบัญชาของประชาชนกลุ่มไหนทั้งสิ้น เราอยู่กันแบบพี่น้อง เราอยู่กันแบบเพื่อนร่วมอุดมการณ์ และในบางสถานการณ์เราอยู่กันแบบเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายนี่คือสิ่งที่เราอยู่กันมา แน่นอนครับองค์กรนปช.ก็มีบางเรื่องที่ทำถูกต้อง บางเรื่องที่ทำแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ทุกเรื่องที่ทำเนี่ย มันยืนอยู่บนหลักการประชาธิปไตยยืนอยู่บนจิตวิญญาณนี้ ไม่เคยมีการทรยศหักหลัง ไม่เคยมี การที่จะทอดทิ้ง อุดมการณ์การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย อันนี้ผมยืนยัน แต่ว่าการเดินทาง ไปสู่ประชาธิปไตยในประเทศไทยมันคือการเดินทางไกลครับท่านผู้ชม แล้วถ้าจะดู สถานการณ์การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับ ระหว่างทางของการต่อสู้เนี่ยนะครับขบวนการต่อสู้เนี่ย ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ก็จะถูกตรวจสอบก็จะถูกพูดถึงทั้งทางบวกทางลบ แบบนี้ครับ ทุกขบวนการ ผมไม่ได้บอกว่า บ้านนี้เมืองนี้จะสำเร็จเป็นประชาธิปไตยต้องนปช.เท่านั้นผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับผมพูดในมิติว่านปช.ก็เป็นองค์กรต่อสู้ของประชาชนองค์กรหนึ่งซึ่งก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้เช่นเดียวกัน เรามีสิทธิ์ได้รับคำชื่นชมได้ เรามีสิทธิ์ที่จะถูกติติงถูกวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งจากคนฝ่ายเดียวกันและก็คนฝ่ายตรงข้ามอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่า แบบนปชเนี่ย คือแบบที่ เรามีหลักการของเรา เรามีวิธีคิดของเราเรามีวิจารณญาณของเรา แล้วก็เราไม่คิดว่าการตัดสินใจ จะเดินหน้าถอยหลังเอียงข้างของนปชนั้น จะต้องทำโดยอิทธิพลหรือการยุแยงตะแคงรั่วของฝ่ายตรงข้าม ไม่มีทางนะครับ แล้ว การเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งภายในและภายนอกในบทบาทของนปชเนี่ย มันเกิดขึ้นและจบลงในที่ประชุมของเราครับ มันไม่ใช่ว่า ใครจะมาสร้างกระแสมาปลุกระดมประโคมโหมจากข้างนอก แล้วมันก็จะเกิดแรงกระเพื่อมมันไม่มีครับ ไอ้เรื่องการเป็นประธานเป็นเลขาธิการเป็นแกนนำต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความหมายว่าใครที่มามีสถานะแบบนี้ แล้วก็จะต้องดูยิ่งใหญ่จะต้องดูมีอิทธิพลมีบารมีเหนือกว่าคนอื่นก็ไม่ใช่ แล้วนายกทักษิณเนี่ยนะครับ ท่านก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ ก็ไม่เคยได้เข้ามาแทรกแซง ไม่เคยได้เข้ามาออกคำสั่ง หรือไม่เคยได้เข้ามากดปุ่มใดๆนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ผมเนี่ยเข้าใจและเห็นใจในความพยายามนะครับของสื่อมวลชนบางค่ายบางสำนักซึ่งก็หา อะไรที่พอจะตอดนิดตอดหน่อยได้ก็ตอดเข้ามาใส่เข้ามาแต่ว่าถ้านปชหมูขนาดนั้นเนี่ย เราก็คงไม่เดินมายืนถึงวันนี้ครับ แน่นอนครับ หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาก็บอกว่าโอ้โหนปชนี่ไม่เหลืออะไรแล้วรุ่งริ่งเต็มทีร่อแร่เต็มทน ผมไม่รู้นะ ว่าเหลือหรือไม่เหลืออะไรบ้างในกาลเวลาจะเป็นเรื่องพิสูจน์ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าหลักการประชาธิปไตยที่เรายึดถือร่วมกันเนี่ย ไม่ได้สูญหายไปไหนเลยแม้แต่เศษเสี้ยวนะครับ แล้วถ้าหากว่า ขบวนการนี้เดินหน้าไปถึงวันเวลาที่บ้านเมืองนี้มีประชาธิปไตยได้ ถึงวันนั้นแหละครับจะเป็นคำตอบจะเป็นคำอธิบายของทั้งหมด ว่าที่ทำกันมาเป็น10 ปี10 กว่าปีนั้นเนี่ย มันถูกมันผิด ประการใดอย่างไร เข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ